รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มา มา เรามารวมคิดปลูกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงานจะฟ้ามืดฟ้าสางหรือฟ้ามนถ้าเรายังเปิดไฟชนสิ้นเดือนคงบานปลายได้จากขาดเทอมค่ารถค่าขนม ลูกหลานต้องอดทนพอค่าไฟที่ต้องจ่ายอาจจะซักผ้าหรือล้างจานโรยแป้งผักอย่าเปิดก๊อกทิ้งไว้บางหนักเดี๋ยวคุณเขื่อนจะร้องไห้ในจะจองชานุนที่รีบเร่งไม่ผ่อนคลายเพราะว่าน้ำมันแพงเทียบกันกระจายเงินทองก็เหือดหายมามาเรามารวมคิดปลูกจิตสมานใจโลกเราจะน่าอยู่ถ้าทุกคนรู้ปรับใช้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเครียดกับปัญหาให้มองใจเพียงแค่ทุกคนก็เข้ามาฉุกคิดรู้รักพลังงาน
โอ้ยน้ำพุช่วงนี้บ้านเราอากาศร้อนมากเลยอะไม่รู้เป็นที่โครงสร้างบ้านแบบเพราะเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมก็แล้วบางวันนี่เปิดตู้เย็นช่วยเลยนะยังร้อนอยู่เลยอะ
อืม เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออยากจะสร้างบ้านใหม่ก็ไม่มีตังค์ไม่รู้ทำไงแล้วเนี่ยเหนื่อยมากร้อนมาก
สร้างบ้านใหม่ไม่ได้ก็ปรับปรุงบ้านได้นะ
ปรับปรุงบางส่วนเงี้ยเหรอ
อืมบางส่วน
อ่ะแล้วค่าใช้จ่ายมันเป็นไงบ้างอะ
ปรับปรุงบางส่วนแล้วยังช่วยลดพลังงานการใช้ในบ้านได้อีกด้วยนะ
มันคุ้มไหม
คุ้มสิ
คุ้มเหรอแล้วเราต้องเริ่มจากทำตรงไหนยังไงก่อนนะ
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำ
เหรอแนะนำเรื่องการปรับปรุงบ้านเพื่อลดพลังงานเนี่ย่นะ
อืม ใช ใช่อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้สิ
อยากรู้เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับรู้รักพลังงานวันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องต่อเติมเสริมแต่งให้บ้านของเราเย็นขึ้นนะครับและผู้จะมาพูดคุยกับเรานะฮะก็คือวิศวกรชำนาญการพิเศษนะครับจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานอาจารย์ณรงค์ผู้อยู่ครับสวัสดีอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่ออาจารย์คะ
ครับ
อุณหภูมิและความชื้น แบบบ้านเราที่เป็นร้อนชื้นเนี่ยค่ะมีผลต่อการใช้พลังงานมากไหมคะ
แน่นอนครับอ่าอุณหภูมิและความชื้นที่เข้ามาสู่อ่าภายในบ้านเนี่ยจะมีผลต่อการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นของระบบปรับอากาศครับ
อื
ครับมีผลขนาดไหนยังไงอาจารย์ขยายความหน่อย
ม
ก็ที่มีผลก็คืออย่างเช่นว่าความร้อนเนี่ยที่เข้ามาในตัวอาคารหรือความชื้นที่เข้ามาสู่ตัวอาคารเนี่ยจะทำให้เกิดการที่ว่าเครื่องปรับอากาศจะต้องทำงานหนักขึ้นไฟฟ้าที่ป้อนเข้าตัวตัวเครื่องคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศก็จะทำงานหนักขึ้นการทำงานหนักขึ้นก็คือกินไฟมากขึ้นครับ
ครับ อืมอาจารย์อย่างอย่างบ้านของคนที่จะสร้างใหม่ๆหรือหมู่บ้านใหม่ๆคอนโดใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการสร้างบ้านด้วยเทคโนโลยีที่ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นให้บ้านเย็นขึ้นอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับครับ
แต่บ้านเราที่อยู่มาเดิมๆเนี่ย
ครับ
อยู่กันมาเป็น สิบยี่สิบ ปี แล้วไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ ครับ
มีวิธีต่อเติมเสริมแต่งให้บ้านเย็นยังไงบ้างครับ
ครับก็การต่อเติมเสริมแต่งให้บ้านเย็นก็คือหนึ่งต้องกันต้องป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ตัวอาคาร
ครับ
แล้วก็ลดความร้อนที่เกิดขึ้นเองภายในตัวอาคาร
ยกตัวอย่างได้เลยฮะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นป้องกันความร้อนภายนอกอาคารเราอาจจะใช้ธรรมชาติในการสร้างปลูกต้นไม้ทรงสูงทรงเตี้ยแล้วก็สร้างสระน้ำโดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตะวันตกนะครับ
อืม
เพราะ
อืม
อ่า
ว่าแดดบ่าย
อ่าแดดบ่ายก็ทิศตะวันทิศใต้เนื่องจากตะวันประเทศไทยเนี่ยรอบอ้อมใต้แล้วก็ตก
อื
ค่ะ
ที่ทิศตะวันตกดังนั้นเราต้องลดอุณหภูมิภายนอกอาคาร
ม อันนี้คือเรื่องภายนอก
ครับครับ
ถ้ามีพื้นที่
ครับ
ถ้าไม่มีพื้นที่ล่ะ
ถ้าไม่มีพื้นที่เนี่ยก็คือ
เช่นบ้านทาวน์โฮม บ้านจัดสรร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ย
ก็เรื่องของการป้องกันความร้อนจากภายนอกโดยติดตั้งกันสาด
อ๋อ
หรือไม้ระแนงป้องกันในด้านทิศใต้กับทิศตะวันตกเหมือนกัน
ทิศเดียวกันแต่เปลี่ยนจากการปลูกต้นไม้สมมุติไม่มีพื้นที่ปลูกหรือขุดสระเนี่ยก็ติดกันสาดหรือระแนงแทน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ แทนนะครับเพราะทิศตะวันตกกับทิศใต้เนี่ยจะเป็นทิศที่ดวงอาทิตย์เนี่ยให้ความร้อนสูงที่สุดนะครับตรงนั้นครับ
ครับแล้วถ้าภายในล่ะฮะ
ภายในก็คือเราลดแหล่งความร้อนอย่างเช่นการเลือกหลอดใช้หลอด แอล อี ดี ที่กำเนิดความร้อนต่ำแล้วก็การที่ว่าเราไม่เอาสิ่งที่กำเนิดความร้อนอย่างเช่นหม้อเตารีดหม้อหุงข้าวอยู่ในห้องปรับอากาศ
อื
ควรจัดสถานที่เฉพาะของมันการ
ม อันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันถ้าทำแล้วมันจะร้อนแอร์ก็จะทำงานหนักขึ้น
การ การการ หนักครับครับ
โอ้แต่บางทีไม่ไหวเหมือนกันนะ รีดผ้าแบบร้อนๆเราก็ต้องเปิดแอร์ไปด้วยนะอาจารย์
อืมใช่
อ๋อ
ในในแง่ปฏิบัติเนี่ย
ก็คือเราอาจจะดีไซน์ว่าห้องที่เรากันความแหล่งความร้อนออกไปเนี่ยเราต้องเพิ่มระบบระบายอากาศที่ดี
อ๋อ
จะช่วยในการระบายความร้อนมัน
แล้วอย่างอย่างบ้านที่เราไม่ได้มีระบบระบายอากาศที่ดีตั้งแต่ต้นเหรอฮะ
ครับ
เช่นแบบเราจะทำครัว
ครับ
เราจะทำเอ่ออะไรก็ตามที่มันเกิดความร้อนเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีติดตั้งอะไรเพิ่มได้บ้าง
ครับเราก็สามารถติดตั้งฉนวนกันความร้อนได้ระหว่างห้องครัวกับห้องที่เป็นพื้นที่ปรับอากาศ
อันนี้คือ add เพิ่มทีหลังนะฮะ
ได้ครับได้ครับครับ
อืม
อาจารย์คะ
ครับ
นอกจากในส่วนของระแนงกันสาดแล้วเนี่ยเรามีฉนวนป้องกันความร้อนของฝ้าเพดานไหมคะ
มีครับ
สามารถที่จะช่วยลดความร้อนยังไงบ้างคะ
เราสามารถป้องกันการถ่ายเทความร้อนจากด้านหลังคาลงสู่ภายในบ้านโดยการติดตั้งฉนวนกันความร้อนได้ครับ
ค่ะ อืม
ขยาย
ครับ
มันมันคือเป็นยังไงอะคะ
ความหน่อยฮะติดตั้งยังไงครับ
ครับก็ฉนวนกันความร้อนก็คือมันมีประเภทเอ่อด้วยกันเอ่อโดยทั่วไปมีสองชนิดก็คือแบบแบบเป็นแผ่นกับแบบฉีด
อืม
ฉีดเอ่อเป็นสเปรย์บนใต้หลังคานะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นแบบแผ่นเนี่ยค่อนข้างจะราคาถูกกว่าแบบฉีดแล้วก็บำรุงรักษาง่ายกว่านะครับ
อืม แล้วอย่างงี้บ้านที่เขาทำไว้แล้วนี่เราสามารถปรับหมายถึงว่าเอาฝ้าออกแล้วเปลี่ยนฝ้าใหม่แล้วก็เอาฉนวนนี้ใส่เข้าไปอย่างงี้เปล่าคะหรือว่าเราสามารถเอาฉนวนไปใส่ในฝ้าเดิมของเราได้เลย
ครับ คือถ้าจะเป็นแบบชนิดฉีดสเปรย์บนใต้ใต้ฝ้าหลังคาตรงนี้ก็คือมันจะต้องค่อนข้างยุ่งยากในการที่จะปรับเปลี่ยนมันต้องทำตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม ค่ะ
และแต่ถ้าเป็นระบบแบบแผ่นเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ
ค่ะ อืมก็คือเอาไปเสริมได้เลย
ครับครับก็
อืม
ต้องใช้ช่างที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการนะครับ
อาจารย์ขยายความนิดนึงเรื่องฝ้าเพดานเนี่ยสมมุติผมมีฝ้าเพดานผืนหนึ่งอยู่แล้ว
นะครับ ครับ นะครับ
ผมต้องรื้อของเก่าออกไหมหรือเรา
ครับ
on top เข้าไปได้เลย ไอ้ไอ้ฉนวนกันความร้อนฝ้าเพดานที่อาจารย์บอกเนี่ย
คือลักษณะบ้านตัวทั่วไปก็คือใต้จันทานใช่ไหมครับเอ่อ
ครับ
ค่ะ
จะมีอ่าฝ้า
ค่ะ
แล้วก็ปูฉนวนบนฝ้า เป็นแบบได้ได้เลย
ใส่เข้าไปได้เลย
มันจะไม่ทำให้โครงสร้างบ้านรับน้ำหนักเพิ่ม
ครับ อ่าแต่ตรงนี้ก็คือว่าการก่อนปูเอ่อฉนวนกันความร้อนตรงนี้บนฝ้าเนี่ยต้องมีเหล็กยึด
อ๋อ
อ๋อที่กับตัวตัวโครงที่แน่นหนาตรงนั้นนะครับ
ต้องทำโครงใหม่
อ๋อ
อ่าเป็นแค่เหล็กเหล็กเอ่อลักษณะเหมือนเหล็กที่ยึดฝ้าอ่าอ่าฝ้าบ้านนะครับครับ
ยึดเหมือนยึดฝ้าห้างเงี้ยเป็นเหล็กที่แบบเป็นเส้นลงมา
ง่ายแค่ครับที่เป็นที่เป็นฝ้าอ่าฝ้าแฝงอย่างเงี้ยครับครับครับ
อ๋อแล้วแล้ว
ต้องยึดกับตัวหลังคาลงมา งี้เปล่าคะ?
ยึดที่ด้านบนที่แข็งแรงเอออาจจะเป็น
ยึดจากจั่วลงมาเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับอ่ามันมันจะมีจันทันที่รองรับจั่วอีกทีอะครับอืมครับ
อืม แล้วจำเป็นไหมถ้าสมมุติว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะติดไอ้ฉนวนกันความร้อนฝ้าเพดานนี้แล้วเฮ้ยบ้านยังร้อนอยู่เลยเราจำเป็นต้องฉีดไอ้ที่อาจารย์บอกเพิ่มไปไหมไอ้สเปรย์เนี่ยครับ
ครับ ครับ อ๋อไม่จะไม่ต้องจำเป็นครับไม่จำเป็นครับก็คือว่าเนื่องจากว่าเอ่อมันจะเกินเอ่อลงทุนมากเกินไปนะครับคือคือตรงเนี้ยฉนวนตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าฉนวนที่ติดตั้งต้องเป็นฉนวนสะท้อนความร้อน
ครับ
กับฉนวนกันความร้อน
ติดตั้งสองตัว
อ่าใช่ครับ
เหมือนกับผนัง
ครับครับ
ว่าง่ายๆทั้งเพดานทั้งผนังต้องติดตั้งทั้งสะท้อนและป้องกัน
ครับ ครับ อะไรการใช่ครับ
คู่กันไป
ใช่ครับคือ
แล้วสเปรย์มีไว้สำหรับกรณีไหนถ้าอาจารย์บอกอันนี้ไม่จำเป็น
คือสเปรย์นี่กรณีที่มันเป็นกรณีฉีดใต้หลังคาเลย
ครับ
เออ
คือสร้างบ้านใหม่
เออสร้างบ้านใหม่ครับนะครับครับ
ใช่ไหมคะ?
อืม
อืม ถ้าสเปรย์แล้ว
เพราะ
ก็คือไม่ต้องใช้ฉนวนนี้แล้วเหรอคะ?
ก็ไม่ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นแล้วครับ
มันไม่ระเหยไปเหรอเหมือนเราสเปรย์แว็กเครื่อง
แล้วเออ
อ่า
หนังอย่างเงี้ย
มันจะอยู่ได้สักกี่ปี?
เป็นมันเป็นสารแบบเอ่อฉนวนกันความร้อนประเภทเอ่อโพลียูเรเทนนะครับชนิดแข็งมันจะเกาะติดที่ตัว
ครับ อ๋อคือ
ตัว
อ๋อ
พอฉีดแล้วมันเคลือบเลย
เอ่อเคลือบแข็งเลยครับ
อยู่นานเลยเหรอคะ
โดยอัตโนมัติ
งานครับครับ
อาจารย์?
เป็นถาวรเลยเหรอฮะหรือมีหมด
ถาวรถาวรเลยครับ
ไม่ไม่ทำให้ไอตัวที่แข็งนี่หลุดลอกออกไปเลยเหรอฮะตามอายุ
คือมันก็มีระยะระยะเวลาการใช้งานมันแต่ก็ยาวนานอยู่นะครับครับ
แต่ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเ
อืม
เยอะฝ่า
หมาะสำหรับการสร้างบ้านใหม่
ใช่ครับ
มากกว่าการต่อเติม
คือหนึ่งอ่าค่าใช้จ่ายมากกว่า
ครับ
การบำรุงบำรุงรักษายากกว่า
อืม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกรณีที่หลังคาเราเนี่ยเสียเป็นแผ่นเนี่ยการที่จะทำเปลี่ยนมันเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ อ๋อ
ยุ่งยากลำบากมากกว่าครับครับ
อื มเอามาเปรียบเทียบให้ได้เห็นข้อดีข้อเสียนะฮะ
ไปการเสียครับครับ
และในส่วนของฝาผนังล่ะคะอาจารย์ เรามีวิธีปรับ ปรับฝาผนังเดิมของเราให้สามารถกันความร้อนได้ยังไงบ้างคะ?
คือฝาผนังเนี่ยคือถ้าเรามีบ้านแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยาก
ค่ะ ลำบาก
ยากนะ
เรา ลำบากแล้วแต่เราสามารถป้องกันโดยใช้ที่ว่าส่วนหนึ่งของกันสาดเนี่ยก็คือช่วยลดความร้อนที่
อืม อ๋อ
ผ่านจากหลังคาลงมาสู่ผนังได้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเสร็จแล้วผนังเนี่ยภายในตัวบ้านเนี่ยเราอาจจะติดตั้งตัวม่านกันอ่าม่านม่านผ้ากันความร้อน
ค่ะ อืม
หรือในส่วนของผนังที่เป็นกระจก
ค่ะ
เราติดฟิล์ม
ฟิล์ม
กันกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ครับ
อืมนี่ดีเลยอาจารย์พูดถึงเรื่องผ้าม่านเมื่อกี้เราพูดถึงโครงสร้างภายนอกที่สามารถเติม
อืมครับครับ ครับครับ อา ครับ
ระแนง
ครับ
แล้วก็กันสาดไปแล้วอันนี้เราเข้ามาข้างในบ้านแล้วคุณผู้ชมฮะ
ได้ครับ ครับ ครับ
เลือกผ้าม่านยังไงครับนอกจากทิศแล้วว่าต้องติดทางใต้กับตะวันตก
ก็การเลือกผ้าม่านเนี่ยเราต้องดูหนึ่งคือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการแสง
ครับ
ถ้าต้องการแสงเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกผ้าม่านที่เป็นลักษณะเป็นมู่ลี่
อืม
เออที่ให้แสงผ่านได้แต่ถ้าเราไม่ต้องการแสงแต่เราเป็นห้องที่เราต้องการความร้อนมากป้องกันความร้อนมากๆเราอาจจะเป็นอ่าเป็นบานบานทึบม่านทึบนะครับเอ่อแสงเข้าได้ยาก
อืม
จำเป็นต้องมีสองชั้นไหมเดี๋ยวนี้บ้านเขาจะมีแบบม่านใสๆชั้นหนึ่งม่านหนาๆชั้นหนึ่งหรือแค่เพื่อความสวยงามฮะ
อ่าไม่จำเป็นครับไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องมีสองชั้นนะครับแต่เป็นแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าม่านนี้มันก็จะช่วยได้อ่าป้องกันความร้อนได้ระดับหนึ่งไม่ถึงกับทั้งหมดนะครับ
อืม
อืมแล้ว
ครับ
อืม
การที่ติดมู่ลี่เนี่ย
ครับ
ทำให้กินพลังงานเยอะขึ้นไหมฮะในบ้าน
ไม่ไม่ครับจะช่วยป้องกันอ่าความร้อนจากข้างนอกเข้าสู่อาคารได้
แต่ป้องกันได้น้อยกว่าม่านถ้าเทียบกันแล้วการประหยัดพลังงานมากน้อยกว่ากันขนาดไหน
อ๋อ คือในผลการศึกษาตรงนี้เรายังไม่ไม่เคยมีวิจัยเอ่อเปรียบเทียบอยู่กันกันกัน
อ๋อยังไม่ได้เปรียบเทียบแบบ
อืม
ชัดๆนะฮะอืม
ใช่ใช่ครับครับ ครับ
และในส่วนของสีทาบ้านล่ะคะเห็นตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่แบบว่า
เออสีบ้านเย็นนะเนี้ย
สีที่ทำให้แบบว่าเออแสงไม่เข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบไหนคะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นความจริงครับถ้าเป็นสีอ่าอ่าสะท้อนความร้อนที่ได้มาตรฐานอ่าฉลากประสิทธิภาพสูงที่มีฉลากการันตีว่าตัวนี้ป้องกันความอ่าสะท้อนความร้อนออกจากอ่าตัวบ้านได้นะครับ
อืม
ซึ่งการเลือกสีทาบ้านก็ควรจะเลือกสีที่ลักษณะเป็นสีอ่อนไม่ดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์
อืม
ไม่ควรทาบ้านสีเข้มนะครับ
อืม
อืมแล้ว
อืม
ข้างในกับข้างนอกมีผลเท่ากันไหมครับสีทาบ้าน
เอ่อคือทาข้างนอกเนี่ยมันป้องกันที่ต้นต้นเอ่อต้นทางของแสงเอ่อความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ
ต้นทาง ครับ
ครับครับ
แล้วทาด้านในล่ะฮะต้องทาไหมฮะ
ทา เอ่อถ้าด้านในก็คือทาหนึ่งก็คือช่วยในการลด เอ่อเพิ่มความสว่างภายในห้อง แต่เราไม่จำเป็นว่าต้องเอาข้างในบ้านเนี่ย คือที่จริงก็คือความร้อนมันเป็นการพาเอ่อการนำความร้อนจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในมันมีสองระยะคือจากข้างนอกเสร็จแล้วเรามันก็เข้ามาระหว่างตัวผนังบ้าน
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเรามีสีชั้นในป้องกันมันก็สะท้อนออกไปได้อีกครับ
ความหมายคือมันมีสีสีชั้นในที่จะกักเก็บความเย็นได้นานขึ้นไหมไม่ให้ไม่ให้มันคายออกไปอย่างเงี้ยฮะ
ลดเอ่อ อ๋อ
เช่นเราเปิดแอร์ไว้แล้วแบบทาสีพิเศษตัวนี้แล้วบ้านจะเย็นขึ้นมีไหมฮะ
อืม
ตอนนี้ที่ผมทราบยังยังไม่มีมีผมเอ่อที่ทราบก็คือเป็นสีสะท้อนความร้อนที่ทาภายนอกตัวบ้านอ่าครับ
ยังไม่มี ภายนอกอาคารเป็นหลักนะฮะ
ครับแต่
ครับ
เขาเรียกว่าสีทาภายนอกเท่านั้นเหรอคะหรือว่ามันมีชื่อเทคโนโลยีอะไรไหมคะเวลาที่เราเลือกซื้อเราจะได้เลือกซื้อให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เทคโนโลยีก็คือดูที่ฉลากเลยครับมันตอนนี้มันมีฉลากเบอร์ห้าของกของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนที่บอกว่าสีเนี้ยเป็นสีที่อ่าสะท้อนความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋
ครับเพราะฉะนั้นดู
ครับ
อ
ที่ฉลากเบอร์ห้าประหยัด
อ่าคือห้าครับครับ
ค่ะ
ที่สุดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ตามนะครับ
ครับครับครับ อ่าใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงหลังคาละพูดถึงผนังละมาที่พื้นบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
พื้นหินอ่อนกับพื้นพรมเนี่ยช่วยประหยัดพลังงานต่างกันขนาดไหนเพราะหินอ่อนบางคนบอกพื้นไม้พื้นหินอ่อนทำให้บ้านเย็นปูพรมทำให้บ้านร้อนให้อาจารย์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ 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 ครับก็เอ่อหินเอ่อพื้นหินอ่อนเนี่ยครับก็ช่วยให้ทำให้บ้านเย็นขึ้นนะครับโดยที่หนึ่งก็คือว่ามันจะป้องกันความร้อนจากจากพื้นดินสู่ตัวภายในบ้านด้วยนะครับ
ครับ อืม
ครับตรงนี้ก็ส่วนพรมเนี่ยก็ยัง ยังสู้เอ่อคือในส่วนของพรมเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลว่าเอ่อมันช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับ
แล้วมันจะทำให้บ้านร้อนขึ้นไหมในความรู้สึกเรารู้สึก
ครับ
อมความร้อนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มันมันเออมันน่าจะเก็บความร้อนอะ
อ๋อพรมเนี่ยก็คือมันคงไม่มากนะครับที่จะเก็บกับความร้อนแต่มันวัตวัตถุทุกทุกวัตถุในภายในบ้านนะครับ
อืม
ก็เก็บหมดแล้วเนาะ
ในการเก็บหมดนะครับแต่แต่ไม่ถึงระดับที่ทำให้เกิดความร้อนในภายในบ้านมากขึ้น
อืมคือไม่ได้ ไม่ถึงขนาดว่าปูพรมแล้วแบบคุณผู้ชมเห็นแล้วหูต้องรื้อออกเพราะบ้านจะร้อน
อ่า เออครับครับ อ่ามันมัน ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ครับ
ไม่ได้ผลเสียขนาดนั้นอ่ะแล้วถ้าพื้นไม้ล่ะฮะ
พื้นไม้เนี่ยเอ่อพื้นไม้จะดูดซับความความเย็นที่จากแอร์เนี่ยน้อยฝ่าตัวตัวเอ่อตัวพรมตัวพรม
หินอ่อน อ๋
อื
เออครับครับ
อ
ม
พื้นไม้แต่พื้นไม้เนี่ยก็คือข้อเสียของมันคือว่ามันถ้าเจอความชื้นมากๆมันมันสึกว่าง่ายมันมันผุผุผุก่อนได้ง่ายครับครับ
อ๋อมันบวมได้เนาะ เพราะฉะนั้นที่ถ้าให้พูดมาสามอย่างนี้หินอ่อนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ถ้าเป็นพื้นปูพื้นที่ภายในบ้านซึ่งแข็งแรงคงทนแล้วก็ไม่ให้เกิดการสะสมความร้อนนะครับ
อืมครับ
ครับครับ
กระเบื้องกับหินอ่อนนี่มันพอๆกันไหมคะอาจารย์
ใกล้เคียงกันครับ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 
อืม และตัวลูกหมุนนะคะที่เราเคยเห็นมันอยู่บนหลังคาที่ช่วยระบายความร้อนเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มีวิธีการติดตั้งยังไงอะคะอาจารย์
คือหลักการของอาลูกหมุนที่ติดตั้งบนหลังคาคือเราต้องการระบายความร้อนหลักการคือว่าเราต้องให้อากาศเย็นไหลเข้ามาแล้วให้อากาศร้อนเนี่ยลอยขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ระบายที่ตัวลูกหมุน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเอ่อเราต้องติดตั้งลูกหมุนเนี่ยอยู่ที่ระดับสูงพอสมควรแล้ว
อืม
อืม
ก็ช่องเปิดที่ให้อากาศเย็นเข้ามาเนี่ยอยู่ระดับต่ำและมีช่องที่เหมาะสมเพื่อจะดึงอากาศให้มีมวลอากาศมากผ่านลูกหมุนทำให้ดึงอากาศร้อนออกไปอะครับ
คำว่าสูงพอสมควรมันมีหลักเกณฑ์แน่นอนไหมครับว่ากี่เมตรระยะห่างจากพื้น
ต้องต้องไปดู detail ในการคำนวณอีกทีนะครับอืม
อ
แต่
ครับ
ืม
จริงๆแล้วบ้านโดยทั่วไปนี่มีความจำเป็นไหมคะที่จะต้องติดตั้งไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
ก็บ้านตัวทั่วไปถ้าเป็นบ้านที่สูงโปร่งแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่บ้านทรงเตี้ยๆเนี่ยบางทีเราดึงชายคาบ้านเตี้ยนะครับตรง
อืม
อืม
นี้ก็ต้องอาจจะต้องใช้ระบบลูกหมุนติดตั้งบนหลังคา
อาจารย์มันจะย้อนแย้งกันเองไหมเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าบ้านที่จะติดตั้งได้มันต้องสูงพอสมควรแล้วบ้านที่มีชายคาเตี้ยชั้นเดียวมันจะติดได้เหรอ
ครับ ครับ เอ่อสูงพอสมควรหมายว่าเอ่อสูงกว่าเอ่อโดยทั่วไปบ้านเนี่ยสี่เมตรนะครับเอ่อก็เอ่อควรสี่เมตรเนี่ยก็ติดได้นะครับมันก็
ครับ อ๋อเป็นระยะที่ได้แล้วไม่
เอ่อพอพอ
ไม่ได้ถึงกับต้องแปดเมตรสิบเมตรอะไรนะฮะ
ครับครับ ครับครับครับ
ครับผมเห็นมันมีฝ้าชายคาแบบมีรูระบายอากาศด้วยอ่ะมันมันช่วยได้ไหมเรื่องการระบายความร้อน
ฝ้า รูระบายอากาศฝ้าชายคา
ครับ
ก็เป็นฝ้านะครับ
ครับ
ถ้าเป็นฝ้าที่มีรูระบายอากาศเนี่ยก็คือว่ามันก็ช่วยได้ครับเพราะความร้อนเนี่ยมันจะลอยสู่ด้านบน
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะผ่านรูระบายออกไปข้างนอกเพราะอากาศภายนอกเนี่ยมันจะอุณหภูมิต่ำกว่าแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนว่าความร้อนในห้องมันเยอะกว่า
อืม มันจะไม่ทำให้ความร้อนข้างนอกเข้ามาได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับมันหนึ่งมันช่วยระบายความร้อนด้วยและเสร็จแล้วมันเป็นตัวป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ด้วย
ครับ อ
เพราะมันืมันมีเหมือนมันต้านกันนะครับ
ม อืม
ความร้อนมันผ่านรูแล้วมันต้านกัน
ครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วยังมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะที่จะทำให้บ้านเราเกิดแบบมีความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ปัจจัยก็คือการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
อืม
นะครับ ถ้าขนาดวัตต์สูงๆหรือเป็นพวกเอ่อเครื่องไฟฟ้าที่กำเนิดแหล่งความร้อนสูงๆเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไว้ในห้องพื้นที่ปรับอากาศนะครับ
อืมก็ควรจะตั้งอยู่ด้านนอกมากกว่าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อากาศแล้วก็เรื่องความชื้นตรงนี้ก็จะมีผลต่อการ
ค่ะ
ใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับเครื่องปรับอากาศที่มากขึ้นครับ
ครับอีกนิดนึงฮะพูดถึงเรื่องหน้าต่างหน่อย
ครับ ครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องผ้าม่านแล้วผมนึกขึ้นได้
ครับ
เดี๋ยวนี้บ้านสวยๆ บ้านใหม่ๆเขาจะเป็นแบบประตูกระจกบานเลื่อนเป็นหน้าต่างบานเลื่อนถ้าเป็นคอนโดเป็นบ้านจัดสรรนะฮะจะไม่เป็นแบบบานเกล็ดบานพลิกเหมือนสมัยก่อนละ
ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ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 
และจริงๆแล้วมันมีมีผลในการเพิ่มความร้อนในบ้านขนาดไหนครับ
ครับคือโดยหลักการนะครับในการสร้างบ้านเนี่ยต้องลดพื้นที่กระจกให้มากที่สุดเท่าที่ที่ที่ทำได้เพราะกระจกเนี่ยมันสามารถนำความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้ามาได้มาก
โอ้ โหแต่เราเห็นบ้านใหม่ๆนี่กระจกเพียบเลยนะ
แต่ถ้ามันจำเป็น
ครับ
จำเป็นต้องติดกระจกเพื่อความสวยงามหรือ
อืม
ครับ
ในส่วนความพึงพอใจของผู้ใช้
หรือร้านกาแฟ
อ่าครับครับก็ต้องเลือกกระจกที่เป็นกระจกประสิทธิภาพสูงก็คือเป็นกระจกประเภท
อะไรอย่างเงี้ย
ป้องกัน ยู วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าแบบป้องกันยู วี อ่าแล้วก็ป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่บ้านอย่างเช่นของกรมเราเนี่ยก็มีฉลากเบอร์ห้าสำหรับกระจกประหยัดพลังงาน
อ
อื
ก็
ื
ม
เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงเป็น
ม
อื
low เป็น low emission อ่า
ม Low emission
อืม
นั่นไง low E ก็
อ๋อ อันนี้จำง่ายๆ
ครับครับ
แล้วก็เลือกเบอร์ห้าด้วย
อาคารครับมันมีกระจกประเภทเบอร์ห้า
อันนี้ของของของทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนเลย
การพลังงานทดแทนและและอนุรักษ์พลังงานครับครับ
อ๋
อืม
ครับ
อครับ
ครับ
และ
แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนกระจกเป็นแบบบานพลิกอะไรเหมือนสมัยก่อนนะ
อ่าไม่ไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นนะฮะ
ครับครับก็คือเทคโนโลยีตอนนี้เทคโนโลยีกระจกก็
เกื้อหนุนได้
เกื้อหนุนในการที่จะลดการนำความร้อนภายนอกเข้าสู่ตัวอาคาร
ครับ
ครับ
อืมและในส่วนของพื้นล่ะคะอาจารย์มันมีความร้อนที่เข้ามาจากทางพื้นได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับคือระดับเอ่อพอพื้นเนี่ยมันติดอยู่ระดับผิวดิน
ค่ะ
มันก็ผิวดินเนี่ยมันสะสมความร้อนได้
อืมในกรณีที่แบบว่ามี
ความร้อน อ่า
แดดแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะอืม
ครับ ความร้อนจาก แดดก็จะสะสมสะสมที่ดิน
ที่ดิน
แต่ในทางกลับกันถ้า ในระดับที่ลึกกว่าผิวดินเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถดึงความเย็นจากดินมาใช้ได้
อื
ยังไงฮะ
ม
คือดึง
ดึงมายังไงครับ
ดึงมาจากการใช้ก็คือระดับตั้งแต่เมตรหกสิบขึ้นไประดับตรงนั้นอุณหภูมิจะต่ำและคงที่
แล้ววิธีการดึงล่ะฮะ
การดึงก็คือเราก็ลักษณะก็คือว่าเราอาจจะมีการที่ว่าการสร้างผนังอาคารเนี่ยมีเนินดินขึ้นมา
เพื่อ
เพื่อดึงความร้อนจากดิน
อ๋อการ
โทษทีครับเพื่อดึงความเย็นจากดินมาใช้ประโยชน์
ไอ้เนินดินเนี่ยเหรอมันผู้ช่วยดึงไงอาจารย์อธิบายง่ายๆหน่อย
ครับครับ ครับคือการการที่มันดึงความร้อนจากห้องปรับอากาศได้ก็คือหนึ่งก็คือว่าความความเย็นของดินเนี่ยมันตามฝ่าภายในห้องดังนั้นความร้อนจะถ่ายเทจากข้างในห้องไปสู่ดินที่อุณหภูมิต่ำแต่ทำให้อุณหภูมิภายในห้องปรับอากาศตรงนั้นลดลง
ครับ อืม อืม ชาวบ้านทั่วไปอย่างเรานี่สามารถทำเองได้ไหมไอ้เนินดินเนี่ย
ตอนนี้ถ้าชาวบ้านเนี่ยยังไม่พบนะครับแต่ถ้าเป็นอาคารใหญ่ๆเป็นอาคารออฟฟิศเนี่ยก็มีการนำนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็สาสาธิตอยู่นะครับ
อ
คือแค่ทำเป็นเนินแค่นั้นเหรอคะมันจะ
ืม
ไม่ไม่ลักษณะคือว่าการสร้างตัวตัวบ้านอ่าตัวอาคารอ่าผมพูดอย่างนี้การการสร้างตัวอาคารแล้วเสร็จแล้วก็มีเดินดินมา
มีการ ค่ะ อืม
มามาอยู่รอบตัวผนังอาคาร
อื
อืม
ครับ
ม
เหมือนเป็นบังเกอร์
อ่าครับก็หมายถึงว่า
หุ้มอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเหรอ
อ่าสมมุติว่าอันนี้ระดับพื้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเราก็มีชั้น basement ใต้พื้น
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของตัวผนังของชั้นอ่าอาจารย์เรียกว่าชั้นกลางแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็มีเนินดินถมเข้ามา
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะใช้กับอาคารใหญ่ๆ
อาอาคารใหญ่ๆเป็นการเป็นการ
บ้านเล็กๆจะยังไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะอ่ะเราคุยกันไปหลายส่วนแล้วนะฮะ
ครับครับ
ตั้งแต่หลังคายันพื้นบ้านตอนนี้ลงไปใต้ดินแล้ว
ครับ ครับครับ
อยากให้อาจารย์เพิ่มเติมหน่อยสำหรับคนที่อยากจะต่อเติมเสริมแต่งบ้านให้เย็นขึ้นโดยที่ไม่ต้องแบบค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ครับครับก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการต่อเติมเสริมแต่งบ้านให้บ้านเย็นเนี่ยครับก็คือเราควรจะพิจารณาถึงเทคโนโลยีก็คือเป็นเรื่องของการนำธรรมชาติมาประยุกต์ใช้นะครับในการแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันแดด อ่าแสงแดดหรือความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ย ถ่ายเทสู่บ้านก็คือการใช้อ่ากันศาสตร์ในด้านทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับเป็นสำคัญแล้วก็ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านก็เลือก อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้กำเนิดความร้อนต่ำๆนะครับ
ค่ะ
นะครับนี่เป็นความรู้ดีๆที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะฮะเพื่อต่อเติมเสริมแต่งบ้านของคุณผู้ชมให้เย็นขึ้นจะได้ประหยัดพลังงานเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมากขึ้นด้วยนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ณรงค์ผู้อยู่มากๆนะครับขอบคุณคร
สวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ
พักกันตรงนี้ครู่เดียวครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาผมมีเคล็ดลับในการรักโลกมาฝากกันครับสักครู่นะ
โช Don't Throw อย่าทิ้งฉัน ฝังฉันลงดินได้กินกะเพรา ในประเทศที่มีประชากรมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนอย่างอินเดีย ใครจะรู้ว่าองค์เทพที่ชาวอินเดียนับถือก็มีมากตามไปด้วย ซึ่งมีมากถึง สามร้อยสามสิบ ล้านองค์เลยทีเดียว บรรดาสินค้าสำหรับบูชาองค์เทพในอุตสาหกรรมนี้อย่างเช่น กล่องกำยาน ซองธูปเทียน ก็มักจะมีรูปองค์เทพอยู่บนตัวผลิตภัณฑ์ ทำให้ผู้ใช้ไม่กล้าทิ้งลงถังเพราะกลัวบาป บางคนจึงนำไปวางไว้ตามใต้ต้นไม้ หรือนำไปทิ้งลงแม่น้ำ จนกลายเป็นขยะจำนวนมหาศาลจนยากจะกำจัด Help Us Green กิจการเพื่อสังคมที่มุ่งอนุรักษ์แม่น้ำ ด้วยการนำดอกไม้จากพิธีกรรมต่างๆที่ถูกทิ้ง มารีไซเคิลเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงได้ร่วมมือกับเอเจนซี่ เดนสุเว็บซัตนี นิวเดลี ประเทศอินเดีย ช่วยกันแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยโปรเจกต์ Soul Don't Throw กับการผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่กำยาน ที่สามารถนำไปปลูกลงดินได้ โดยใส่เม็ดกระเพราลงไปในกระดาษที่ทำบรรจุภัณฑ์ ส่วนหมึกที่ใช้พิมพ์บรรจุภัณฑ์ก็ทำจากพืชผักไร้สารเคมี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลังใช้กำยานหมด ก็แค่คลี่ซองออก ขยำขยุ่มให้เป็นก้อน นำไปฝังลงดิน แล้วหมั่นรดน้ำ จากนั้นก็รอให้ต้นกระเพรางอกงาม เก็บมาทำกระเพราไก่ไข่ดาวกินได้สบายๆ นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนซอง ซึ่งลิงก์ไปยังเว็บไซต์ Soul Don't Throw เพื่อแชร์รูปต้นกะเพราของตัวเองกับเพื่อนคนอื่นๆ และยังได้ส่วนลดสำหรับการซื้อสินค้าของ Help Us Green ได้อีกด้วย นับเป็นไอเดียดีๆ ชนิดยิงนัดเดียวได้นกหลายตัว ทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะ ได้กะเพราไว้ปลูกกิน ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังได้กลุ่มเพื่อนที่ร่วมปลูกกะเพราร่วมกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์รักโลก ขอนำเสนอเกร็ดความรู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในตอนระบบนิเวศ การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศนั้นเกิดขึ้นได้จากธรรมชาติและมนุษย์นะครับ ที่เกิดจากธรรมชาติก็อย่างเช่นไฟป่า เป็นตัวทำลายทรัพยากรธรรมชาติในระบบนิเวศอย่างมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ สิ่งมีชีวิต เมื่อทรัพยากรเหล่านี้ถูกทำลายก็จะทำให้ป่าไม้หยุดการเจริญเติบโต ดินเสีย เกิดน้ำท่วม ภัยแล้ง อากาศแปรปรวน แต่ที่จะเน้นวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์ครับ มนุษย์เราเนี่ยแหละเป็นตัวสำคัญเลยที่ก่อให้เกิดการเสียสมดุลของระบบนิเวศ เนื่องจากใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างผิดวิธี ไม่ว่าจะเป็นจากการเพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้น ก็ทำให้เราต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตมากขึ้น เช่น การบุกรุกทำลายป่าบุกรุกที่ดินเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำมาหากินทางการเกษตร การใช้สารเคมีต่างๆ อย่างยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมี รวมถึงการตั้งโรงงานอุตสาหกรรม ดังนั้นถ้าใช้สารเคมีเหล่านี้ในปริมาณมากและเป็นเวลานาน ก็จะทำให้พืชเกิดการปนเปื้อนของสารเคมีได้ รู้แบบนี้แล้วมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ รักษาระบบนิเวศของเรา ลดการใช้สารเคมี เพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับเราเป็นนานๆอย่างมีคุณภาพนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
คุณผู้ชมคะ การประหยัดพลังงานคนละเล็กละน้อย เมื่อรวมกันทั้งประเทศก็สามารถลดการใช้พลังงานได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชมรายการของเราแล้วมีข้อเสนอแนะอยากติชมนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับรวมถึงสามารถรับชมรายการรู้รักพลังงานย้อนหลังได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วนะครับผมและคุณน้ำพุลาไปพร้อมกันขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ